ถ้าจะดูว่าเป้าประสงค์สุดท้ายแล้วก็ต้องการความได้เปรียบในเรื่องของอธิปไตยดินแดนเหนือพื้นที่พิพาทซึ่งปัก หมุด ไปแล้วใน เจ็ดสิบสี่ หมุดเนี่ยเหลืออยู่แค่ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า หมุดนะครับเขาก็ต้องการที่เหลือ นะครับอันนี้เป็นเป้าประสงค์ระยะยาวนะครับเพราะว่าคงจะต้องให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศตัดสินแต่เผอิญว่าเราอาจจะไม่รับอำนาจศาลก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ยังพยายามหาทางให้เราไป ตรงนั้นนะครับ แต่เป้าประสงค์ระยะกลางระยะสั้นก็ก็มีด้วยนะครับคุณอีกครับแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนอยู่พอสมควรนะครับจริงๆนโยบายของเขาเนี่ยมันสามง่าม สามขา นะครับระยะยาวสุดซอยปลายทางก็ต้องการ พื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับต้องการสร้างอาณาจักรใหม่ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ แม้แต่ผมเอง ก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่า เขาต้องการสร้างประวัติศาสตร์ สร้างมรดกไว้ให้รุ่นหลังในลักษณะนี้ นะครับ ทำไมนะครับ แต่ว่าชาติอย่างกัมพูชาที่เคยยิ่งใหญ่ เคยมีอาณาจักรนะครับ ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็โดน รังแกโดนลุกลานโดยประเทศมหาอำนาจเจ้าอาณานิคมเนี่ยนะครับเขาก็อยากจะกลับมา ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะครับคล้ายๆกับรัสเซีย ก็เหมือนกันนะครับต้องการทิ้งมรดกไว้ให้ลูกหลานต้องการสร้างอาณาจักรรัสเซียใหม่ นะครับเอ่อ historical legacy ครับคุณอีกครับ มรดกทางวัฒนธรรมเนี่ยของเรานักการเมืองมาก็แป๊บเดียวนี่ไม่ทันไรก็สั่นไหวสั่นคลอนกันแล้วเรื่องผู้นำของเราของเขาได้อยู่ถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี เขาก็ต้องการทิ้งมรดกไว้ว่าเขาได้สถาปนาความเข้มแข็ง ในเรื่องอธิปไตยในเรื่องดินแดน แก้ปัญหากับเวียดนามสำเร็จแล้วในกรณีกัมพูชา เเคยรบกันเคยทำร้ายทำลายกันเคย เวียดนามเคยส่งทหารขึ้นไปยึดครองกัมพูชากัมพูชาเองเคยล้าง ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนด้วยกันเองหมดไปครึ่งกว่าประเทศค่อนกว่าประเทศนะครับสปป.ลาวที่ว่ากันว่าเจรจายากนักยากหนาเขาก็เจรจาสำเร็จปากกลับเขตแดนกันไปเรียบร้อยก็เหลือไทยนี่ครับ ที่เขายังมองว่าตามแนวแปดร้อยกว่ากิโลเนี่ยนะครับ หกเจ็ดจังหวัดเนี่ยนะครับ เขาต้องการความได้เปรียบในเรื่องของ อธิปไตยโดยให้ศาลมาชี้ก็ก็เลยเดินสุดซอยนั้นขาแรกง่ามแรกง่ามที่สองระหว่างนี้กลางทางก็จะใช้ทหารเนี่ยเข้าไป นะครับสร้างที่พักอาศัยอย่างนี้ที่อุบลราชธานีขึ้นไปยึดจุดสูงข่มเอาอาวุธไปวางไว้อย่างเช่นที่เนิน นะครับ เจ็ดสี่ห้าช่องบกช่องอานม้า นะครับแล้วก็สร้างความเข้มแข็งจากยุทโธปกรณ์ที่เขาได้รับจากนะครับความเข้มแข็งทางการทหารที่เขาเพิ่มเติมจากมหาอำนาจบางชาตินะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความได้เปรียบทางยุทธวิธีเผื่อถ้าต้องปะทะก็จะได้เอาเรื่องการปะทะเนี่ยไปร้องเรียนเพิ่มน้ำหนักให้กับคดีเขาที่ศาลโลกอีก สุดท้ายการเจรจาทางการทูตการพูดคุย นะครับการทางโทรศัพท์เขาก็อาศัยความได้เปรียบในเรื่องประสบการณ์ในเรื่องความชำนาญในเรื่อง พูดภาษาชาวบ้านคือเล่ห์เหลี่ยม นะครับทำให้เราเสียเวลาทำให้เราสับสนทำให้เราแตกแยกกันเองทำให้เรานะครับอาจจะไม่มีเอกภาพเพื่อ ให้ได้เปรียบนะครับในเรื่องดินแดนในเรื่องอธิปไตยและระหว่างทาง ระหว่างทางก็พูดกันเยอะครับเขาก็ได้ผลประโยชน์ส่วนตัวผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับสัมปทาน บางรูปแบบที่เขาคิดว่าเขาสามารถซื้อใจคนไทยนักธุรกิจไทย ทั่วๆไปได้แล้วก็ดีกับเขาในแง่ของเสถียรภาพทางการเมืองถึงแม้ว่าพรรคฝ่ายค้านอ่อนแรงอ่อนแอ ไปพอสมควรนะครับไม่ได้สามารถคว่ำ รัฐบาลเขาได้หนึ่งร้อยแปดสิบสองเสียงที่เขายกมือกันอย่างพร้อมเพรียงเพื่อสนับสนุนให้ไป ดำเนินคดีกับเราที่ศาลโลกเนี่ยก็บ่งชัดอยู่แล้วว่าจริงๆแล้วเรื่องการเมืองภายในไม่ได้เป็นผลประโยชน์ระยะสั้นที่ต้องการอย่างยิ่งยวดแต่ระยะกลางระยะยาวถ้าทิ้งมรดกความเข้มแข็งทางการเมืองให้กับลูกชายให้กับครอบครัวของตัวเองได้ก็ดีครับก็สรุปสั้นๆว่า ยุทธศาสตร์เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนแหลมคมแล้วก็มีพลัง ของเราอาจจะ ชักช้าแล้วก็ไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่ค่อยมีเอกภาพที่ผ่านมาจนกว่าจะตั้งหลักได้ก่อนมีกรณีปล่อยคลิปสนทนาของผู้นำนะครับก็เริ่มตั้งหลักได้เริ่มประชุมสภาความมั่นคงเริ่มเดินหน้า นะครับที่จะจัดระเบียบชายแดนแล้วก็จัดระบบทหาร การป้องกันตามแนวชายแดนก็ ก็เกิดปัญหานี้ขึ้นมาเพราะว่าเขาก็ปล่อยคลิปเพื่อลดทอนความเป็นเอกภาพเราลงไปอีกนะครับก็ทั้งหมดเหล่านี้ก็ จริงๆดูแล้วก็ไม่ไม่ใช่จะเข้าใจได้ยากนะครับก็เป็นสิ่งที่เขาทำมาโดยตลอดทำมาอยู่เสมอ สามสี่ ครั้งแล้วที่เราต้องตัดความสัมพันธ์ลดความสัมพันธ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง สองพันห้าร้อยสอง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสอง นะครับก็อันนี้ก็เป็นบทเรียนว่าเราอาจจะต้อง จัดระบบจัดระเบียบจัดความเข้มแข็งทั้งตามแนวชายแดนทั้งกับการเมืองภายในการต่างประเทศของเราให้ดีกว่านี้ครับคุณอิกครับ
มีความเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์ที่ก่อนหน้านี้เราจะเห็นรายงานของฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับที่บอกว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นหนึ่งในเมืองสแกมนะครับแล้วก็จะมีการแบนต่างๆว่าไม่ให้คนกัมพูชาเดินทางเข้าประเทศนะครับ เป็นการเบี่ยงเบนประเด็นเฉยๆไหมครับ ของฝั่งของกัมพูชา
เออจริงๆก็เป็นเรื่องที่ถ้าทุกประเทศมีปัญหาอยู่แล้วนะครับเรื่องแก๊งอาชญากรรมข้ามชาตินะครับสหรัฐก็มีปัญหาเยอะจนต้องเอามาเป็นนโยบายนะครับ การ จัดระเบียบการเข้าเมืองเป็นนโยบายการเมืองได้รับคะแนนนิยมมากครับก็ มาจากแก๊งพวกนี้ครับที่เข้าไปก่อกวนเข้าไปสร้างฐาน ก็คล้ายๆกัน แต่ที่ต่างกันก็คือว่า กัมพูชาดูเหมือนกับว่าจะคุมสถานการณ์ไม่อยู่นะครับแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราตามแนวชายแดนเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ดีเรื่องการค้ามนุษย์ก็ดีนะครับเรื่องยาเสพติดหรือว่าอาวุธสงครามก็ดีก็ดูเหมือนกับว่า ชาติตะวันตกหลายชาติซึ่งเป็นผู้บริจาคเงินให้เขานะครับเป็นผู้ช่วยเหลือเขาก็เป็นห่วง ว่าเอ๊ะมันจะยังไงมันจะกลายเป็นเข้าทางพวกอาชญากรระหว่างประเทศไหมที่ไปช่วยคนเหล่านี้ก็ก็พูดกันมากขึ้นครับ แล้วก็คงจะเห็นหลักฐานต่างๆมากขึ้นนะครับ รวมทั้งหลายประเทศก็อยากจะเข้าไปปราบปรามอย่างจริงจังทั้งจีนและประเทศสหรัฐและอื่นๆครับ
อืม
ผลกระทบต่อไทยเนี่ยน้อยมาก
ครับ
ต่อทั้งประเทศของเขาของเราเนี่ยน้อย เพราะว่าอะไรครับเอ่อเรื่องของการค้าชายแดน ของไทยกับของไทยนะหมายถึงทุกจังหวัดเนี่ยรวมกันนะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของการค้าระหว่างประเทศของไทย แล้วก็การค้าชายแดนของเขมรเป็นเพียงหนึ่งในสิบก็คือไงพูดง่ายๆแค่ผลกระทบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของการค้านะครับอันนี้น้อยนะครับตัวเลขถ้าอาจารย์จำไม่ผิดประมาณสักแสนเจ็ดหรือหรือลำนองนั้น ข้อสองนะครับเรื่องของ จำนวนคนงาน คนงานที่อยู่ สองแสน คน แต่ในกรณีคิดว่าเขาจะกลับเหรอ ผมว่าน้อยมากครับ เพราะว่าเขาจริงๆอยู่ผลกระทบต่อเรื่องของแรงงานก็เรียกว่าน้อยมาก
อืม
แต่ว่ามันมีผลกระทบในแง่ของสังคม เพราะเผอิญไอ้ไอ้การค้าชายแดนเนี่ยแม้ว่าสัดส่วนจะน้อยนะครับ ในกรณีมันเกี่ยวข้องกับเจ็ดจังหวัดนึกออกไหมครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับช่องนะครับผ่านแดนเนี่ยประมาณสิบแปดแห่ง
อืม
นะครับ ในกรณีก็อาจจะทนไปกระทบกับสังคม เพราะเกี่ยวข้องกับทางด้าน เอส เอ็ม อี เกี่ยวข้องกับด้านต่างๆเหล่านี้ เพราะในนี้ก็ต้องยอมรับว่าในแง่นี้มันก็เกี่ยวข้องกระทบในแง่ความรู้สึก แต่โดยภาพรวมแล้วนะครับ เกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยเนี่ยเรียกว่าน้อยมาก แต่ต้องยอมรับว่ามันไปกระจุกตัวอยู่ที่เจ็ดจังหวัดที่อาจารย์ว่าแปดร้อยกิโลเมตรนะครับ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเรื่องที่เรามีกับกัมพูชาตอนนี้เหมือนกับเรื่องกำลังร้อนอยู่ แต่เนื่องจากเรากับเขานะต่างคนต่างเล่น แล้วก็เจ็บทั้งคู่ อย่างเรื่องน้ำมันเนี่ยนะครับพอน้ำมันปั๊บตัวที่กระทบเราเนี่ยอาจจะไม่มาก ปตท.เป็นบริษัทใหญ่มันขึ้นมา แต่ว่าทางด้านของทางด้านเขาเนี่ยอาจจะเยอะเพราะว่าเขาอาจจะเปลี่ยนบอกว่าไปหาที่อื่น ที่หาที่อื่นนั่นหมายความว่าโลจิสติกแรงต้องทุนต้องแพงขึ้น นะครับเพราะว่าที่เขามาใช้เราในแง่ของเศรษฐศาสตร์ก็แสดงว่าอย่างน้อยที่สุดไม่ใช่เพราะพื้นบ้านแต่เพราะมันถูกกว่าเรื่องโลจิสติกส์ซึ่งอันนี้ก็หมายถึงว่ากระทบกับเขาและพอเราเราจริงๆไม่ได้ปิดด่านเพียงแต่มีการควบคุมด่านเข้าเข้าออกออกอะไรทำนองนั้นเพราะฉะนั้นในกรณีก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่ที่เรียกว่ากระทบด้วยกันทั้งคู่เพราะสรุปก็คือผลกระทบนี้เป็นเพียงช่วงระยะเวลาหนึ่งซึ่งอาจจะนานเป็นเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ใช่ถาวรครับเพราะนั้นทั้งสองฝ่ายมาถึงจุดหนึ่งพอเรื่องของความรู้สึกที่มันเรียกว่าร้อนจัดที่ตรงนี้ค่อยๆลดลงนะเรื่องของการเจรจาเพื่อที่จะเป็นผลประโยชน์ต่อกันเนี่ยจะเข้ามาทำหน้าที่มากขึ้นขณะนี้ยังอยู่ในลักษณะร้อนลงเจรจากันไม่ได้นะครับแต่ว่ามาถึงจุดหนึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยเดือดร้อนด้วยทั้งคู่ชาวบ้านของเขาก็เดือดร้อนเราก็เดือดร้อนถึงจุดนั้นจะค่อยๆอ่อนลดลงและในที่สุดคงจะเริ่มผ่อนคลายนะครับวันหนึ่งเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกว่าสถานการณ์ในกัมพูชาต้องยอมรับว่าเป็นสถานการณ์ชั่วคราวแต่อาจจะใช้เวลา ในระยะหนึ่งอาจจะเป็นเดือนนะครับแต่ไม่ใช่ถาวรครับนะครับในกรณีเพราะในที่สุดต่างฝ่ายต่างต้องอะไรครับเย็นลงไปสักพักหนึ่งในที่สุดก็ค่อยๆมีการ คลายจุด ผ่านแดนทีละจุดทีละจุดเพราะฉะนั้นนี้อาจจะกล่าวได้ว่าผลกระทบนะฮะก็คงจะมีเท่าที่อาจารย์ได้พูดถึงครับ